สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องจอเจมส์สายมูมหาลาภนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมในคลิปนี้หลายๆคนอาจจะรอนะครับว่า งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ อาจารย์จะวางเลขตัวไหนให้นะครับผมไปในทางทิศไหนนะครับไปในแนวไหนเนาะซึ่งก็ต้องขอโทษนะครับที่ให้รอช้านะครับเพราะติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับผมอ่ะเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับตามตารางทักษะพยากรณ์ข้างขึ้นข้างแรมของอาจารย์นะจ๊ะอ่ะวันนี้งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับผมเลขนะครับผมออกวันนะครับสลากกินแบ่งนะออกวันจันทร์นะครับ แรมสามค่ำเดือนสี่นะจ๊ะอ่ะแรมสามค่ำเดือนสี่เลขวันจันทร์เนาะทักษะพยากรณ์กับอาจารย์นะจ๊ะเรามาดูกันงดดราม่านะจ๊ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะแล้วก็ไม่คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะโอเคเนาะเรามาดูกันอ่ะโอเคนะครับ เรามาวางกันเลยนะครับวางเลขนะครับซึ่ง งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นี้นะครับวันจันทร์แรมสามค่ำแรมสามค่ำเดือนสี่นะครับผม ต้องขอโทษนะครับว่าเขียนไม่เต็มนะจ๊ะ เอาจ้ะ เดือนไม่มีงองูนะจ๊ะต้องขออภัย <laughs> โอเคค่ะนะคะเราเริ่มต้นนะครับวางนะคะ มา หลักเก้านะคะ หลัก หก เจ็ดนะครับผม สี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับ ห้า นะครับสองบวกสองเท่ากับ สี่สี่ลบสองเท่ากับสองนะครับ ทดสอง ลบศูนย์นะครับ อืม นี่นะครับก็จะเป็นเลขทักษะนะครับ ใครชอบจับหน้าจับหลังจับซ้ายจับขวาดึงอะไรนะครับ แล้วเรามานะครับมาดูสามหางกันนะจ๊ะ มาดูสามตัวนะครับว่าอาจารย์จะดึงตัวไหนให้นะครับผม อ่ะ สามตัว นะครับ สามตัวนะจ๊ะ อ่า เก้าหกเจ็ดนะครับผม สี่ หก ห้า นะครับผม สอง สี่ หกนะครับผม สอง หก ศูนย์ แล้วก็ อืม มันจะไปตัวไหนเนี่ย ห้านะครับห้าหก สี่นะจ๊ะอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เติมไปอีกหนึ่งหางแล้วกันเนาะใครชอบเนาะ อันนี้จ๊ะ นี่ นะจ๊ะ เน้นให้นะจ๊ะใครที่ชอบเนาะ ใครที่ชอบนะจ๊ะลองดูกันนะครับว่า อันนี้ว่าจะถูกจับผิดยังไงนะครับหรือใครที่ชอบอีกก็ดึงอีกนะครับผมดึงได้อีกนะจ๊ะอืม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูสองตัวกันนะครับว่าจะฟันตัวไหนเนาะ สองตัวนะจ๊ะ อ่ะเรียวไทม์อีกแล้วนะครับผม เรียวไทม์อีกแล้วโอเค นะครับ สำหรับสองตัวนะจ๊ะ สำหรับเลขสองตัว นะจ๊ะ สองตัวของงวดนี้เนาะ เจาะนะครับเจาะ สองตัวนะจ๊ะ หกเจ็ดนะครับ หกห้านะครับ สี่หก หกศูนย์ สองเก้าแล้วก็ ห้าศูนย์นะครับ หกหลักนะจ๊ะ หกหลักนะจ๊ะลองดูนะจ๊ะลองดูเนาะอันนี้ใครชอบอาจารย์จะดึงให้ประมาณนี้นะจ๊ะ อืม อาจารย์จะดึงให้ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าเจ็ดศูนย์มาก็ค่อยว่ากันนะแต่อาจารย์จะไม่เขียนลงนะจ๊ะถ้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมาค่อยว่ากันนะจ๊ะอืม นะครับส่วนเลขความฝันของงวดนี้อะไรเอ่ยเนาะเลขความฝันนะครับผมก็ฝันดีมากเลยนะจ๊ะฝันดีมาก นะครับ ฝันดีมากเลยนะครับอันนี้ทำแบบบ้านๆนี่แหละเนาะไม่ต้องอะไรมากมายนะจ๊ะ เลขความฝันนะจ๊ะ จากเลขความฝันและเลขความฝันเอาก็แล้วแต่นะจ๊ะอ่ะแล้วแต่ใครจะคิดเน้นอะไรนะจ๊ะเน้นอะไรเอ่ย เน้นนะจ๊ะเน้นหก เน้นหนึ่งนะจ๊ะอืมชอบนะคะอันนี้ชอบเนาะ มาอะไรเอ่ยนะจ๊ะนะจ๊ะ มาหก เจ็ดนะจ๊ะ หกแปดจ้ะ แล้วก็ หนึ่งสาม นะคะโอ้ย <laughs> นะคะ อืม หกเจ็ดหกแปดหนึ่งสามนะจ๊ะ อืม วันนี้อีกสักตัวแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ อืม สองเก้านะจ๊ะ อ่ะ อันนี้นะจ๊ะใครชอบตัวไหนฟันเอาเลยนะจ๊ะ ใครชอบตัวไหนฟันเอาเลยจ้าทั้งสองตัว แล้วก็เลขฝันนะจ๊ะ จะมาตัวไหนนะจ๊ะ งวดเมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้ฟันออกให้นะจ๊ะแต่งวดนี้ฟันออกมาให้แล้วนะจ๊ะอืมดูดูเอานะจ๊ะทั้งสองตัวและสามตัวนะจ๊ะ อ่ะ อืม นะครับลองดูกันนะครับงวดตามมานะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ยังไงแล้วนะครับขอกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีนะครับเป็นเศรษฐีใหม่ทุกท่านนะจ๊ะขอให้ทุกท่านนะครับผม อ่าอย่าลืมกดนะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับกดอะไรก็ได้นะครับในช่องของอาจารย์นะครับแต่อย่ากดรายงานก็พอนะจ๊ะขอให้ท่านโชคดีเป็นเศรษฐีใหม่ทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะโชคดีเป็นเศรษฐีเงินล้านจ้า